ความรู้อันนี้นะถ้ากว้างออกไปเนี่ยถ้าเขาเปิดเผยออกมาเนี่ย มันยังรวมไปถึงอะไรอีกรู้ไหม รวมไปถึงการรู้จัก Stargate การรู้จัก Portal คือประตูจักรวาล เรื่องของประตูจักรวาลนะคะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว ในโลกนี้ แต่ความรู้พวกนี้ก็อีกถูกปิดไงถูกปิดถูกกดเอาไว้อะเพราะเขาต้องการให้เราอยู่ในกาลาแลน แต่ถ้าถ้าถ้ามีการ disclosure ถ้ามีการเปิดเผยเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะ ไปโลกพระจันทร์ไปดาวอังคารไปดาวเสาร์ดาวพฤหัส แบบแค่เข้าไปประตูนี้เนี่ยออกอีกประตูหนึ่งก็ถึงละ ตรงนี้เป็นไปได้ แล้วคุณคิดว่ามันไม่น่าตื่นเต้นเหรอ คุณคิดว่ามัน มันไม่มันมันมันไม่มันไม่มันไม่ตื่นเต้นเหรอไม่รู้จะหาคำพูดอะไร ที่สามารถที่จะเดินทางอะไรเนี่ยอย่างนี้เนี่ยได้ ไม่รู้นะอาจารย์เนี่ยเป็นคนใฝ่รู้เป็นคนที่รักการเรียนรู้ ฉะนั้นพอได้ความรู้พวกนี้เนี่ยโอ้โหว้าวว้าว awesome awesome ฉะนั้นตรงนี้ก็คือผลพวง ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะนะอาหารเช้าบนโลกนี้อาหารกลางวันเออไปไหนดีเออไปดาวอังคารนะอาหารเย็นเราไปดาวพฤหัส ไปดูวิวอะไรต่างๆ พวกนี้เป็นไปได้ทั้งนั้น คุณไม่อยากรู้เหรอ ถ้าเกิดการเปิดเผยนะคะ disclosure อะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย เนี่ยเราจะมีความรู้ที่มันกว้างเนี่ยออกไปคุณรู้ไหมว่าคุณรู้ไหมว่า ภาษาที่โบราณที่สุด ของโลกนี้คืออะไร ภาษาสันสกฤต ซึ่งอาจารย์เนี่ยได้เคยพูดไว้ เมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนยังยังไม่ได้กลับไปสู่หนังสือเล่มนั้นเลยอีกสักทีเลย นะ Interview Alien น่ะ เพราะอย่างอื่นเนี่ยเข้ามาเข้ามาอยู่เรื่อย ในหนังสือเล่มนั้นน่ะเอ่อ Ariel ที่มาจาก constellation ที่เขาเรียก domain น่ะกว้างใหญ่มาก galaxy galaxy ในระดับ galaxy นะคะ domain เนี่ย เขายังรู้เรื่องของภาษาสันสกฤตเลย เขายังรู้เรื่องของภาษาสันสกฤตยังพูดเรื่องของภาษาสันสกฤตเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ต้องกลับไปนั่นอีกที ทำไมภาษาสันสกฤตเนี่ยจึงจึงสำคัญ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่โบราณมากเลยที่มนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวดวงอื่นๆที่เขารู้เรื่อง Source เนี่ย ที่เขารู้เรื่อง Source นะคะแล้วก็มาสร้างเนี่ยภาษาให้ สร้างภาษาอะไรต่ออะไรให้แล้วเป็นภาษาที่จะช่วยให้เราเนี่ยกลับไปสู่นิพพานหรือ Source ได้เร็วขึ้นได้เร็วที่สุด อย่างเช่นการใช้คำว่า โอม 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 แล้วทำไมทางทิเบตเนี่ยไอ้ที่เป่าอ่ะ พวกนี้คือการ เป็นความรู้ที่เขารู้ดีว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถสร้างระดับความถี่อย่างนี้ที่มันต่ำความความถี่อย่างนี้เนี่ยเนี่ย vibration อย่างนี้เนี่ย จะพาเรากลับไปสู่ source ได้ง่ายขึ้น ไม่รู้นะสำหรับอาจารย์เนี่ยอาจารย์คิดว่าความรู้พวกนี้มัน สุดยอดเลย โอ้ซัม ซึ่งมันยังโอ้โหอีกมากมายเลย อีกมากมายเลยอ่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการรักษาพยาบาล เพราะว่า เรานะคะ ต้องมาทนกับโรคภัยไข้เจ็บ ที่ไม่จำเป็น มากมาย ที่ไม่จำเป็นเนี่ยนะคะมากมายเลย มากมาย แล้วที่ทำให้เราเนี่ยนะคะเกิดความทุกข์ ที่เกิดจากการพลัดพราก จากคนที่เรารักมากนะคะ เพราะ โรคภัยไข้เจ็บอย่างเช่นมะเร็ง ที่ฆ่าชีวิตคน ฆ่าชีวิตคน ซึ่งคุณไม่คิดว่า มันเกี่ยวข้องกับความรู้เรื่องก่อนอวิชชานี่ไงอาจารย์ถึงพยายามประสานให้ อาจารย์พยายามประสานให้ ซึ่งในอนาคตเนี่ยนะคะ ถ้าเราเนี่ยสามารถมีความรู้เนี่ยที่ถ้ามนุษย์ต่างดาวนะคะกลุ่มดีๆเนี่ยสามารถเข้ามาเนี่ยช่วยเราเนี่ยนะคะเรื่องเทคโนโลยีอะไรแต่อะไรได้ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ ความเป็นอยู่ของเราเนี่ยจะดีมากขึ้น อายุก็จะยืนขึ้นที่จะอยู่สนุกกับดูอะไรแต่อะไรหาประสบการณ์บนโลกนี้อีกเยอะแยะเลย แต่ที่สำคัญที่สุด ที่สำคัญที่สุดที่คุณเนี่ยอาจจะไม่รู้ไม่ได้ตระหนัก ทั้งๆที่อาจารย์ก็พูดแล้ว แม้ความรู้ก่อนอวิชชา เรื่อง disclosure เรื่องของการเปิดเผยเนี่ยของ spiritual community นะคะ ของของชุมชนเนี่ยค่ะที่ทางจิตวิญญาณเนี่ยในขณะนี้ที่พยายามเปิดเผยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องมนุษย์ต่างดาวเรื่องเทคโนโลยีนะคะเรื่องขององค์การอวกาศลับอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย นะคะ คุณรู้ไหมว่าการเปิดเผยเนี่ยเรื่อง ต่ออะไรต่ออะไรพวกนี้ ในที่สุดแล้ว เขาต้องการที่จะเปิดเผยข้อเท็จจริงอันนี้ว่า อันนี้ว่า ในที่สุดแล้ว ทุกคนมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ ล้วนมาจากแหล่งเดียวกันทั้งสิ้น All is one one is all นี่คือความรู้ของพวก disclosure นะ คุณต้องรู้วันนี้นะ คือในที่สุดนะ คือถึงแม้จะไปเรื่องเรื่องมนุษย์ต่างดวงต่างดาวอะไรแต่อะไรนะคะ แต่ในที่สุดมันมาลงที่เรื่องของธาตุรู้อมตะ มันมาลงที่เรื่องของจิตวิญญาณอมตะที่ไม่ตาย นี่คือจุดที่เขาต้องการที่จะบอกในที่สุด